สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้วันที่สี่ ตุลาห้าเก้า ซ้อม อ่างทอง ครับเป็นนกที่เป็นห่วงใกล้ของเจวิไล ครับเจวิไล ต้องไปซ้อมก่อน เพื่อจะฟลุกกินห่วงตัวแรกใกล้ๆเขาบ้าง ครับปล่อยอ่างทอง วัดจันทรังสีปล่อยตอนเวลาเจ็ดโมง นะครับตอนนี้แปดโมงยี่สิบสี่มาแล้วครับ สามตัว เมื่อเช้ามาฝูงกระจายกันมา ครับบนแล้วครับสี่ตัว อีกตัวฉีกออกไปก่อน ลงพร้อมกัน ครับสี่ตัว เป็นนกคุณจ๊อบหนึ่งตัวสีขาวแล้วก็เป็นนกของคุณ ของคุณเจวิไลสามตัวครับ เดี๋ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆ มาไล่ๆกัน มาแล้วมาเพิ่มเติม ครับคุณจ๊อบมาอีกตัวหนึ่ง ทยอยไล่ๆกันมา ถ้าเป็นวันแข่งนี่นาฬิกาบันทึกไปแล้วนะครับ ทยอยมาอีกตัว เมื่อเช้าใช้เวลาบิน หนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบห้านาที ตอนนี้เร่งภาพให้ชม ครับทยอยมาอีกเรื่อยๆ ในเวลา สี่ห้า นาที ครับตอนนี้นกที่เหลือที่บ้านนี้ก็ ปล่อยบิน เช้า วี ไอ พี ก็ชนปีกมาอีกตัว ตีนเปล่าตัวหนึ่งชน แต่ไม่ต้องเย็บ ปีกเขียว ช้ำ ก็ น่าจะหายทันนะ แต่ต้องไปเริ่มไกลหน่อย กินยาแก้อักเสบไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เจ้าหลานเงินล้าน ของเสี่ยเล็ก ถูกทิ้งสิบกว่านาทีสิบ สิบเอ็ด สิบสองนาที เดี๋ยวปิดท้ายเรื่องของคุณจ๊อบ สีดำปีกขาว ครบสิบสี่ตัว กลับมาแล้วครับ เหลืออีกตัวเดียว เหลือเจ้าดำปีกขาวนกจากหัวหิน เมื่อเช้าบินเหนื่อย นกรู้สึก ลมมันไม่ช่วย ครบ โอเคนะครับ